จ้าเอ๋ พะโล้ ชื่อพะโล้ใช่ไหมเฮ้ยพะโล้
หมูแคะ
หมูแคะเหรอลูก พะโล้ นี่คือเจ้าพะโล้อายากินไหมลิ้นจี่
นี่ไงนี่ไง ลิ้นจี่ลิ้นจี่ นี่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 ลิ้นจี่
นี่กินลิ้นจี่ด้วย <laughs> นี่กินของดีนะคะพะโล้ ดูสะบัดหาง พะโล้กินอะไร
กินลิ้นจี่ไหมลูกกินไหมหนูกินลิ้นจี่ไหมคะ
มันไม่มีเม็ดลูกกินได้แต่มันฝาดฝาดนิดนึง
เอาไหมลูก ไม่กินเหรอลูก
นี่ค่ะเอาพะโล้เอาลิ้นจี่ให้พะโล้กินนะคะ หมูชื่อพะโล้
มันบอกว่าฝาดฝาดเว้ย
กินให้หมดก่อนเดี๋ยวกัน อ่ะ อันนี้ อ้วนมากอ่ะเนื้อแน่นเลย อุ้ยน้องก็จะไปไหมอันนี้ชื่อพะโล้นะคะ เจ้าหมูพะโล้ กินลิ้นจี่ใช่ไหมชอบกินใช่ไหมไม่เอานี่นี่ค่ะนี่ นี่ขอจับหน่อย นี่ค่ะพะโล้ เนื้อแน่นมาก ดูท้องเขาสิดูท้องเขาสิ งงงงงงพะโล้ พะโล้กินอีกไหม
ซื้อมาจากมอเกษตรเขาหลอกว่าหมูแคะ700
อ่ะ
อ๋อหมูแคะ
อ๋อเนี่ยเหรอคะเขาเรียกหมูแคะ
ที่ไหนได้
ไม่ใช่หมูป่าเหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อเขาพันแคะ
แคะที่ไหนอ่ะ
แคะที่ไหน
เดียว
แคะที่ไหนเนี่ย เขาเหมือนหมูป่ามากกว่า
ไปบ้านก็ไปไม่ได้เป็นห่วงแล้วนี่
พี่อันนี้คือปล่อยเขากินตามธรรมชาตินี้เหรอคะ แล้วเอาอะไรให้เขากินข้าว
ทุกอย่างข้าวทั้งนมทั้งกินทุกอย่าง
กินนมด้วย โอ
กินไม่มีเลือก
้ย
นอนแล้วนอนกับคนนะเนี่ย
อุ้ย จ้าดูดิดูสินี่ดูหมาด้วยมาแย่งเขากินนั่งเหรอ
เนี่ย
ฮัลโหลจ๋า ฮัลโหลฮัลโหลกินให้กล้องหน่อย
อ่ะของเขาคัน ไอ้นั่นหมดแล้วงี้เป็นลิ้นจี่อ่ะ
อันนี้กินก่อนกินก่อนค่าจ้าง
เออ
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียตัวเมียเหรอคะพี่ อ๋อ อุ้ยดูพุงสิ แต่เนื้อแน่นมากอ่ะน่าจะไม่มีไขมันหรอก
เอ้ยมันเปลี่ยนตัวป่ะเนี่ย
ฮัลโหล ไอตัวเองอ่ะ ทำไมลูกกระตาตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
หายังไม่เจอ
โอ๊ยไม่มีลูกกระตามองแทบไม่เห็นน่ะดูสิอ๋อจะเอาอีกอ่ะ
มานี่เดี๋ยว
เออ เออ
เนี่ย
เนี่ยรถ จ๋าลงรถกัน
พี่น้องไม่มีตาเลยค่ะพ่อรถมา รถรู้ด้วยนะว่ารถมา
โอ้
หลบรถด้วย
ฟังจากคนรู้เรื่อง
จ้ะ
คนจะหลบ
น่ารักอ่ะ อ่ะขอนั่งหน่อยนะ
อุด
นั่งหน่อยอ่ะนี่ค่าจ้างอ่ะขอนั่งหน่อยนี่นั่งได้แล้วให้ลิ้นจี่ไปค่าจ้าง
หลังรถอะ
อ่ะ อันนี้จ้างหมู
ลิ้นจี่อยู่หลังรถ
เฮ้ยเขาไม่ได้นั่งเต็มขาหรอกนะ เนาะดึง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 อ่ะรูปหน่อยรูปท้องหน่อย
ลูกเลยก็นอนตรงนั้นเนี่ย
เหรอคะเออเราลูกเขาบอกรูปแล้วจะนอน นอนแล้วนอนแล้วไม่นอนนอนยังนอนยัง
ถ้ามันกินข้าวดึกอะ
นอนยัง นอนยัง
ร้านนมอยู่ไหนครับ
มีทุกร้านเนี่ย
นอนนอนก่อน
อ๋อ
กินหมดทุกอย่างลูกเต่ากิน
หมดแล้วอะ ลิ้นจี่หมดแล้วอะนอนเร็วนอนเร็ว นอนนอนนอน
กินทุกอย่างอ่ะผลไม้
มาม่ากินไหมมาม่า
ดิ้ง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 
ไม่รู้มันจะหรือเปล่ากินหมดแล้วมั้ง
ฮะ
มันหมดแล้ว
เอ๊ะเอามาม่าเขากินไหม
ไม่เอาไม่ดีของไม่ดีมาม่า
เอาเขาลองเขากินเขาชอบกรอบๆ
ไม่มีประโยชน์อ่ะ
มาม่ามันไม่มีประโยชน์
นี่ นี่ ใช่นะลุงเนาะ พะโล้คุณลุงเอานมให้พะโล้กินนะคะ ดูสิ กินนังจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กินไม่ทันเลย
เฮ้ยกินเก่งมากอะพะโล้อะ นี่ค่ะ กินเสียงดังเลย
ได้แล้วถุงกระสอบ
หมดแล้วนะ
สองกล่องเหรอ
สองกล่องแล้ว
หมดแล้วแป๊บเดียวสองกล่องค่ะพะโล้อ่ะกินเก่งนะเป็นผู้หญิงกุลสตรีหน่อยสิสตรีปีกุลน่ะ ว้าว อ๋อกินอีกกินอีกกินอีก
นี่ไง นี่อยู่นี่อยู่นี่หมดแล้ว
พ่อ ให้เขากินอีก ยัง นี่นี่นี่
ขอบคุณเปล่าที่เขาให้
ขอบคุณยัง
คุณไม่เป็น
ให้กินก่อน ยังไม่หมดกินอีกแล้ว
อิ่มไง
กินเสียงดังจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
บวช
เนี่ยหงุดหงิดละหมดนมหมดจ้ะ ยืนก่อน
นี่ไงนี่ไงยังไม่หมดนี่ไง
มาเร็วกินอีก
ปวดขี้ปวดเยี่ยวมันบอก
เหรอคะ
ที่นอนด้วยเนี่ยมัน
โอ
ดุนไอ้คนนอนเนี่ยเปิดประตูมันออกมาขี้มาเยี่ยว
้ จ้า ถ้าเขาปวดใช่ไหม
นี่ไงนี่ นี่อยู่นี่
เตือน
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ติ๊กบอกว่าใส่ตะแกรงแบบลูกหมา
ค่ะ
เหมือนหมาแต่อีมันเหมือนหมา
นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะหมดแล้วแต่ยังไม่ไปยืนกัน
นี่ ให้ก็ถ่ายรูปก่อนแล้วนี่ เดี๋ยว
น่า ยืนเป็นนางงามเลย จ้าเอ๋พะโล้
ได้เวลาเข้าบ้านแล้วมั้งเนี่ย
สงสัยอะเนาะ
น่าจะได้
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ พะโล้อยากกลับบ้านแล้วพ่อไปนั่งคุยเขาหน่อยเห็นไหม พะโล้จะกลับบ้านแล้ว
ไอ้
ไปแล้วค่ะไม่นานมาก
ได้เวลาแล้ว
ดูได้เวลาแล้วกลับบ้านแล้วอิ่มแล้วด้วย ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เราจะต้องมาตั้ง 3 โมงนะได้เวลาเขาออก
ค่ะ ขอบคุณนะคะพะโล้
ฮัลโหลบ๊ายบาย
นะยืนนิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่ เร็ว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  ยังไม่ไปเราก็ตามไปส่งพะโล้ก่อนนะคะ พะโล้บอกมาส่งหน่อย ไปนอนยังลูก
เรียก
นอนยัง
ทำไมยังไม่มี
ไปดิกลับบ้าน กลับบ้านกลับช่องแล้วมืดแล้ว
ไปบ้านเนี้ย
ไอเนี่ย ไปส่งพะโล้กันนะคะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ส่งพะโล้ก่อนไปเร็ว บ้านพะโล้อยู่ไหน
เนี่ย
นี่
มันอยู่บ้านแม่วันค่ะ
ไปเข้าบ้านเลย
ไปแล้ว
ไป